สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวงการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยและของโลกด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแจ้งข่าวการประชุมเชิงสัมมนานะครับในเดือนสิงหาคม หกสิบสี่ นี้ก่อนนะครับจะมีสองตอนนะครับโดยที่ตอนแรกตอนที่หนึ่งจะเริ่มในเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสิบสี่เวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม มุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะถึงโอกาสศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เกิดสภาวะเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรจะเกิดก่อนเกิดหลังนะครับมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรท่านใดสนใจนะครับนี่คือตอนที่หนึ่ง ถัดมาอีกเสาร์หนึ่งนะครับคือเสาร์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกสิบสี่เวลาเดียวกันทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะจะเป็นตอนต่อจากตอนที่หนึ่งนะครับ นะจะพูดถึงมองผ่านสามเหลี่ยมสามมุมนะครับบรรจบกันเมื่อไหร่ก็จะชัดเจนมองผ่าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะมองผ่าน Technical ข้อมูลเชิงสถิตินะครับแล้วก็วงรอบวัฏจักรต่างๆแล้วก็มุมมองนะครับนะผ่านทาง Sentimental นะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกพฤติกรรมของนักลงทุนผู้บริโภครวมถึงผู้บริหารจัดการระบบนะครับนะจะมาดูว่า The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Leverage การปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะท่านใดสนใจตอนใดตอนหนึ่งหรือสนใจทั้งสองตอนนะครับทั้งตอนหนึ่งและตอนสอง ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมจะลดค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจไทยนะที่ย่ำแย่ในขณะนี้และจะ ไปต่อ ในปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้านะครับซึ่งวันนี้จะมาพูดคุยกันก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะจากโควิด สิบเก้า และวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในครั้งนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับการสัมมนาออนไลน์ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า ส่วนท่านนี้สัมมนามาแล้วทั้งสองตอนรอตอนใหม่ตอนที่สามนะครับนะผมจะจัดทำขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะหก เอ่อ หกสี่เนี่ยนะครับถึงต้นปีหน้าหกห้านะครับ ส่วนท่านที่รอในรอบถัดไปนะซึ่งผมอาจจะไป จัดอีกทีนึงนะไปประมาณเดือนตุลาคมนะ อาจจะเป็นต้นตุลาคมนะกันยายนนี้อาจจะ ไม่ได้จัดนะครับนะเพราะว่ามันอาจจะชิดกันเกินไปนะท่านใดสนใจนะครับนะติดตามนะกันต่อไปนะส่วนตอนที่สามรอนะ ว่าผมได้ทำการสำรวจนะครับนะพบว่านะมีข้อมูลที่น่าสนใจนะโดยที่ผมถามว่า ท่านคิดว่านะเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะจะมาจะสามารถฟื้นตัวนะครับ กลับมานะในระดับนะที่เท่ากันกับเดิมอะนะก่อนที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยในปีใดนะปรากฏว่าส่วนใหญ่ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะจากผลจากผู้ที่ตอบนะแบบสำรวจเนี่ยห้าร้อยสิบสามคะแนนเนี่ยนะครับนะมากกว่าครึ่งหนึ่งก็แปลว่า มากกว่า สองร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ยนะครับเชื่อว่าหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็แปลว่าอย่างต่ำก็ ห้า ปีนะ เอ่อเราจะเห็นนะครับเศรษฐกิจนะของไทยนะครับค่อยฟื้นกลับขึ้นมาถูกไหมฮะ ก็โอเคแหละครับนะเป็นความคิดเห็นนะหลังจากที่คือผู้ที่เข้ามาโหวตในช่องผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น เอฟ ซี นะไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็น Subscriber เป็นสมาชิกนะท่านใดที่เคยแวะเข้ามาดูนะหรือว่ามันไป pop up นะขึ้น ที่หน้าจอท่านนะท่านก็สามารถนะเข้าไปโหวตคะแนนได้นะท่านก็สามารถเห็นนะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะท่านก็รับทราบจากข้อมูล Mainstream Media อยู่แล้วนะสื่อกระแสหลักนะซึ่งก็คาดการณ์กันไปนะอย่างล่าสุดเนี่ยเห็นไหมฮะคณะกรรมการกกรนะกรรมการร่วมสามฝ่าย นะครับมีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับนะสมาคมธนาคารไทยนะสภาหอการค้าไทยเนี่ย เขาก็ปรับลดนะ จี ดี พี ไทยนะซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะยังอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผ่านไปเดือนเดียวนี้ปรับลงมาติดลบ หนึ่งจุดห้า ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ แปลว่าเห็นทิศทางนะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับในปี หกสี่ นี้นะจะไปถึงในปี หกห้า ด้วยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดปรากฏ นะซึ่งทุกคนตอนนี้สัมผัสได้อยู่สถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับที่ย่ำแย่อยู่นะไทยนี่ถือว่า นะติดอยู่หนึ่งในสิบเลยนะครับนะของผู้ที่ติดเชื้อรายวันสูงสุดในขณะนี้นะจริงๆแล้วถ้าเราไปติดตามข้อมูลจริงๆว่าในกลุ่มอาเซียนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไทยนะอินโดนีเซียนะอย่างเวียดนามนี่ก็ ก็เรียกว่าหนักนะในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะซึ่งก่อนหน้านี้มีการควบคุมได้ค่อนข้างดีแต่เจ้าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้านะครับก็ทำให้ด่านแตกนั่นเองนะเพราะฉะนั้น มันก็ส่งผลกระทบแหละครับ นะพอด่านแตกเนี่ยนะก็จะมีผลกระทบเรื่องของเศรษฐกิจตามมาจากการล็อกดาวน์ไม่สามารถจะทำธุรกิจค้าขายต่างๆได้ แม้แต่ธปท.นะครับซึ่งมีการนะครับคาดการณ์นะการเติบโต จี ดี พี มาตั้งแต่ต้นปี นะในแง่ดีนะ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โทษทีนะครับ ก็ปรับลดมาเป็น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะมารอบใหม่นี่ปรับลดอีกนะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวเลขที่ผมมองว่านะสถาบันต่างๆเหล่านี้นะคงไม่มีใครอยากจะปรับลดตัวเลขที่มันไม่ดีตั้งแต่แรกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้คนด้วยใช่ไหมแต่ว่าก็มีการปรับมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ต้นปี หกสี่ นะนี่มาจนถึงสิงหาคม หกสี่ แล้วเห็นไหมครับ อย่าง เอ่อ ท เอ่อ ธปท.นะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ปรับจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเป็น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่ต้องไปพูด ยังไม่ต้องไปพูดถึงปีหน้านะ ปี หกห้า นะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ เอาปี หกสี่ ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าปรับเนี่ยนะ มันเราคาดการณ์ได้นะ แต่ว่าจะปรับมาตลอด อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย นะ ตอนช่วงปลายปีเนี่ยนะ คาดการณ์ว่า จี ดี พี ไทยจะโตถึงประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่า แล้วถึงเวลาพอมาถึงต้นปีนะ ก็ปรับเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาถึงกลางปีก็ปรับอีกนะ เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ต่างฝ่ายต่างมีสมมุติฐานนะ ของแต่ละองค์กรนะครับ อย่างบางธนาคารนี้ก็ ก็ไปติดลบมากกว่านี้อีกนะ อย่างกกรนี่ก็ถือว่าปรับ เอ่อ ติดลบนะมากกว่าธปท.นะ ก็ดูกันไปนะครับ เอ่อ คราวนี้ถ้ามาดูว่านะครับนะ เราจะดูว่านะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ย จับตาไทยฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะ จะเอาอยู่หรือไม่นะ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ คราวนี้ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะ ถึงมุมมองของกูรูต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ดอกเตอร์มาร์ค เฟเบอร์นะ ซึ่งจริงเนี่ยท่านอยู่เมืองไทยนี่แหละครับนะ อยู่ที่เชียงใหม่นะ ผมก็ติดตามฟังข้อมูลจากท่านมานะ ท่านได้ชื่อว่าเป็น ด็อกเตอร์ Doom นะ ก็ด็อกเตอร์ แห่งความหายนะ คือมุมมองของท่านส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า มองไปตาม cycle หรือมองไปตามลักษณะ boom bust นะครับนะ ท่านก็จะมีรายงานของท่านนะ ชื่อ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ เอ่อ Gloom นะ Gloom Boom and Doom Report นะ เอ่อ มุมมองของท่านที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือนะ ท่านก็มองว่า เอ่อ คือผมได้ฟังนะนะ การให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ย ท่านก็มองอย่างเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะ โอ้โห ท่านบอกว่าจะ ลดต่ำไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดาวลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เราคิดดูสินะ ถ้ามองจากตัวเลขการประเมินของนะ สององค์กรก่อนเนี่ยนะ ปีแล้วเนี่ยติดลบ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ติดลบอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันยังลงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ แต่สำหรับ เอ่อ ดร.มาร์ค เฟเบอร์เนี่ยมองว่า โอ้ เศรษฐกิจไทยนี่ down ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคครับ แต่ว่าถ้าเราติดตามผลงานนะครับของ ดร.มาร์ค เฟเบอร์เนี่ยนะ เขาจะพูดถึงเรื่องของโลกนะ เศรษฐกิจของโลกนะ พูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ เขาพูดถึงว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะครับนะ ก็จะถูกแรงกดดันเพิ่มขึ้นได้นะ แล้วก็มองทิศทางของเฟดนะ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยว่าจะรับมือเงินเฟ้ออย่างไรนะ ซึ่ง ดร.มาร์ค เฟเบอร์ ก็เชื่อว่า เฟดเนี่ยนะครับนะ เขาเชื่อว่าเฟดเนี่ยจะไม่ทำ tapering นะ คือจะไม่ทำการ ลดการซื้อนะสินทรัพย์ทางการเงินนะ ลด คิว อี นะ แต่ ดร.มาร์ค เฟเบอร์ เชื่อว่าจะทำการพิมพ์เงินมากขึ้นนะ อันนี้คือมุมมองของเขานะครับนะ มิสเตอร์ดูม นะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แล้วก็เชื่อว่า เฟดเนี่ยนะครับนะจะ ใช้วิธีการพิมพ์เงินนะมากกว่าที่จะทำ tapering นะเว้นไว้แต่ว่านะก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันเว้นไว้แต่ว่าเงินดอลลาร์อ่อน นะเสียหายนะประมาณนี้นะครับนะก็อาจจะเป็นไปได้นะที่เฟด นะจะ ทำ tapering นะมันมีเงื่อนไขเดียวคือรักษาเสถียรภาพดอลลาร์ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย นะดร.ดูมเนี่ยนะครับนะเขาจะมองว่า คือเฟดเนี่ยนะครับนะก็จะ เล่นไปตามที่เคยเล่นมานะก็คือ จะทำให้เงินเนี่ยนะมันด้อยค่าไปนะเรื่อยๆนะครับ นะมันมุมมองของเขาก็คือในอนาคตเนี่ยไม่น่าสดใสเท่าไหร่นะที่เขาเพิ่งเพิ่งฟังมาจากล่าสุดเนี่ยนะเขาก็บอกว่า มันเป็น bright dark future นะแปลว่าอะไรนะ bright dark future นะอนาคต ที่ มืดอย่างสว่างนะ อันนี้ก็เป็นการเล่นคำหรือไม่นะ ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับนะท่านใดสนใจผลงานนะครับของดอกเตอร์มาร์คเฟเบอร์นะผมก็เพิ่ง ได้ติดตามไม่นานนี้แล้วก็ทราบว่าท่านอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับนะอยู่แถวเชียงใหม่นะก็น่าสนใจก็ลอง search ดูนะครับใน YouTube นะผลงานนะครับก็คาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะในอนาคตนะ ก็รู้สึกว่าอนาคตไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะท่านก็ได้พูดถึงการเตรียมตัวเหมือนกันนะว่าจะเตรียมตัวอย่างไรนะ สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าไทยจะสามารถฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะจะเอาอยู่หรือไม่เนี่ย มีทางเดียวนะ คือใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะผมยังมองไม่เห็นทางอื่นนะครับนะใครที่เชื่อว่านะจะปรับนู่นปรับนี่ทำนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับนะผมมองว่าเศรษฐกิจ โลกรอบนี้มันเป็นทั่วโลกนะแล้วคราวนี้จะรับมือเศรษฐกิจที่เป็นทั่วโลกแบบนี้เนี่ยต้องพึ่งพาตนเองให้ได้นะด้วยหลักของการพึ่งพาตัวเองนั่นก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าไทยจะสามารถฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ไปได้เนี่ยจะเอาอยู่หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆหรือเปล่า นะทั้งระดับมหาภาคและจุลภาคอ่ะนะในระดับมหาภาคก็ทำหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีอะไรไปนะแต่ว่าก็ต้องใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงจุลภาคก็เช่นเดียวกันนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจสามารถติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ